อุ่นใจใกล้คุณหมอ เมื่อคุณหมอคุยเรื่องสุขภาพกับลูกชาย
กลับมาแล้วครับอุ่นใจใกล้คุณหมอในเบรกที่2นะครับวันนี้รายการอุ่นใจใกล้คุณหมอนะฮะพร้อมนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของยาซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเกี่ยวกับยาปฏิชีวนะหรือที่มีชื่อเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่ายา antibiotic นั่นเองก่อนจะไปพูดกันนะครับเมื่อสักเบรกที่1เนี่ย
อือฮึ ครับ
ก๊อฟจำได้แว่วๆคุ้นๆว่ามีอยู่คำหนึ่งที่ก๊อฟได้พูดออกไป
อืม
แล้ว ลืมนึกไปว่าคุณผู้ชมเนี่ยหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าคำนี้เคยได้ยินแต่ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรกันแน่
ครับ
นั่นคือคำว่าโดส
อ๋อโดสเป็นภาษาละตินภาษาแพทย์เขาใช้กันหมายถึงขนาดของยาขนาดของสารที่จะใส่เข้าสู่ร่างกายเนี่ย
ครับ
ที่จากการวิเคราะห์วิจัยแล้วพบว่าเป็นขนาดที่พอดี ที่จะออกฤทธิ์ได้พอดีพอดี
ครับ
ในร่างกายของคนแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคน
นั่นหมายความว่าการสั่งยาของคุณหมอจะเหมาะสมกับคนคนนั้น
อือฮึ ครับ
คนคนนี้เท่านั้น
ใช่
ไม่สามารถเอาโดสของคนในกอไก่ไปใช้กับนายขอไข่ได้
อือฮึ ไม่ใช่ครับก็คือ แม้กระทั่งในเด็ก
ครับ
ก็ใช้ต่างกับผู้ใหญ่ ซึ่งคำนวณออกมาโดยเภสัชกรผู้ปรุงยา
ครับ
เราก็คำนวณถึงขนาดที่จะเกิดพิษที่ไหนที่ขนาดเท่าไหร่
ยานี่ถ้ากินมากไปกลายเป็นพิษได้ด้วยเหรอครับ
ครับถ้าใช้โดยไม่เข้าใจนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วแพทย์ก็จะมีความเชี่ยวชาญในการใช้ก็ตรงตามคำว่าโดสนั่นเอง
อืม อ๋อ
ปฏิชีวนะก็คือยาที่ต้องใช้ในการฆ่าเชื้อโรคแต่ว่าต้องกินตามโดส
ครับ
และรวมทั้งการที่จะต้องกินให้ครบ ตามขนาดที่คำนวณไว้ เพราะว่ามิฉะนั้นแล้วเนี่ยเชื้อโรคเนี่ยมันก็จะยิ้ม
อืม
โอ้ยาเข้ามาน้อยมากนะพี่
ครับ
หวานเลยนะเราก็สู้ได้แต่ว่าเราต้องการให้ยาไปฆ่าเชื้อโรค
ครับ
งั้นเราต้องชนะมันต้องมีขนาดที่จะทำให้มันตายได้
เป็นขนาดที่มากเพียงพอที่จะทำให้ไม่เป็นพิษกับคนที่กินยาแล้วสามารถฆ่าเจ้าตัวร้ายที่เข้ามากลั่นแกล้งเราได้ด้วย
ถูกต้อง ถูกต้องครับเป็นยาปฏิชีวนะจึงเป็นยาที่ต้องใช้โดยผู้รู้
ครับ
แล้วก็การรับประทานก็ต้องทานตามที่แพทย์สั่ง
ครับ
เพื่อจะให้ทุกอย่างที่เกิดเป็นผลเสียนั้นไม่เอา
อืม
อาจจะเพราะผลดีอย่างเดียวคือฆ่าเชื้อโรคให้ตายเพื่อเราจะได้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ
เอาละครับคราวนี้ต่อเนื่องจากคำว่าโดสคำเดียวเนี่ยก๊อฟถามต่อเลย
ครับ อืม
ถ้ากินยาไม่ครบโดสตามที่คุณหมอสั่ง
อืม ครับ
จะเกิดอันตรายหรือเกิดปัญหายังไงต่อมาบ้างครับ
โอ้มีหลายประการทีเดียวนะครับอันแรกก็คือที่เรากลัวก็คือเชื้อดื้อยา
อ๋อ
เพราะว่า มันจะตายเมื่อกินขนาดยาขนาดเนี้ยแต่เราไปกินน้อยกว่านี้
ครับ
เชื้อโรคก็จึงพยายามสร้างเกราะคุ้มกันตัวเองได้
อืม
แล้วก็คุ้นเคยกับยาตัวเนี้ย ในคราวหน้าถ้าเกิดมีการติดเชื้อแบบชนิดนี้อีกเผ่าพันธุ์นี้อีก
ครับ
มันก็ได้สร้างภูมิคุ้มกันของตัวมันขึ้นมาเองและเราจึงไม่สามารถใช้ยาตัวนี้ตัวเดิมไปฆ่ามันได้
ครับ
ซึ่งเราเรียกว่าเป็นเชื้อดื้อยา
อันนี้คือปัญหาตัวที่หนึ่งของการกินยาไม่ครบโดสตามที่คุณหมอสั่งคือเชื้อดื้อยา
ครับ ถูกต้อง และข้อเสียก็คือทำให้คนในคนใกล้ชิดของตัวเองนั่นแหละ
ครับ
ที่จะเป็นตัวที่รับผลในการดื้อยา
อืม
เพราะว่าลูกภรรยาคุณแม่คุณพ่อที่อยู่ในบ้านเดียวกันก็จะมีโอกาสรับไอจากเรา
ครับ เป็นเชื้อเดียวกันจากที่เป็นที่เรานี่แหละ
แต่มันดื้อแล้ว
อ๋อพอดื้อเสร็จแล้วเราก็แพร่ต่อ
กระจายให้คนอื่น
นั่นหมายความว่าเราสามารถทำหน้าที่เป็นคนที่แพร่เชื้อที่ดื้อยาแล้วไปให้คนอื่นได้ด้วย
ถ้าเรากินยาปฏิชีวนะไม่ครบตามที่คุณหมอ
อืม
จัดให้หรือเราไปซื้อยามากินเองโดยไม่เข้าใจ
ครับ ครับ
ข้อเสียที่สองก็คือว่ามันจะไปฆ่าเชื้อตัวดีนี่
นี่ก๊อฟเคยได้ยินมาว่าในร่างกายของเรามีเชื้อโรคแบบดีกับแบบไม่ดีอยู่ด้วยกัน
แต่ ครับ คอยสมดุลกันอยู่
ครับ
ตัวดีคือกลุ่มที่เป็นพวกเดียวกับเราเนี่ยก็คอยจ้องเจ้าตัวร้าย
ครับ
เจ้าตัวร้ายก็คอยจ้องว่าถ้าตัวดีเผลอ ฉันจะทำให้เกิดโรคขึ้นมา
อ๋อ
แต่ตัวดีไม่ยอมก็คอยยับยับยับไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเปรียบเสมือนอย่างนั้นแต่เชื้อยาปฏิชีวนะเนี่ยถ้ากินไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมแล้วใช้ผิดวาระที่ควรจะใช้เนี่ยมันออกฤทธิ์ไปฆ่าเชื้อตัวดีด้วย
ครับ อ๋อ
ก็ทำให้กระบวนการที่จะต่อต้านเชื้อโรคตัวร้ายจากที่เรามีอยู่ในร่างกายเนี่ย
อ๋อ ครับ
ถูกทำลายโดยยาพวกนี้ไปเอง
ยาเนี่ยมันเข้าไปฆ่าเชื้อโรคก็ฆ่าเลยไม่ว่าจะตัวฝ่ายดีหรือตัวฝ่ายร้ายไม่สนใจ
ครับ ถ้าเราใช้ไม่ตรงขนาดโดสมันจะไปฆ่าตัวดีได้
อืม ครับ
การที่แพทย์สั่งให้ขนาดหนึ่งเนี่ยก็คือได้คำนวณมาเรียบร้อยแล้ว
โดยเหมาะสมแล้ว
ครับทั้งดื้อยาข้อแรกและทำให้ตัวดีเชื้อตัวดีเสียหายไป
ครับ
รวมทั้งอื่นๆอีกหลายหลายอย่างนะครับเช่นทำให้เกิดอาการแพ้ยาง่าย
อ๋อ
เพราะเราไปกินพร่ำเพรื่อ
กินมากเกินจะจำเป็น
จนกระ ทั่งร่างกายมันสร้างอาการแพ้ต่อยาตัวนี้ขึ้นมา
ครับ
ก็จะเป็นปัญหามาก 3-4 ประการแค่นี้นะครับยังไม่ต้องพูดถึงรายละเอียดเยอะๆอื่นๆจะเห็นแล้วครับว่าการใช้ยาปฏิชีวนะโดยที่ไม่มีความรู้หรือใช้ยาโดยที่ไม่สามารถที่จะจัดให้เต็มขนาดโดสที่แพทย์สั่งได้เนี่ยจะเกิดผลเสียมากมายทั้งต่อตัวเราเองและคนที่เรารักในครอบครัว
ครับ
หรือแม้กระทั่งคนทั้งประเทศ
ครับ
เพราะว่าอยู่ประเทศนี้มันก็กระจายไปที่อื่นได้หลายๆที่นะครับนะ
ใช่แล้วครับ
รวมทั้ง ในสถานที่ที่มีเป็นองค์กรเนี่ยคนอยู่กันเยอะ
ที่ทำงานเนี่ยเป็นที่แพร่เชื้อที่ดีมาก
ๆดีมากใช่
ใช่ไหมครับซึ่งในวันนี้นะครับความรู้สรุปรวบยอดของวันนี้ก็คือยาปฏิชีวนะหรือยาแอนติไบโอติกนั้นจำเป็นที่จะต้องรับประทานให้ตรงตามโดสหรือขนาดที่คุณหมอเป็นผู้จัดให้นะครับการไปหาหมอแต่ละครั้งเราจำเป็นจะต้องตระหนักและก็ตื่นตัวกับยาที่คุณหมอสั่งมาการซื้อยารับประทานเองอาจจะมีอาการหายได้บ้างในบางครั้งแต่หลายๆ ครั้งมันเกิดข้อผิดพลาดเพราะว่ายาในโดสนั้นๆที่เราซื้อมารับประทานเองเนี่ยมันไม่ได้ถูกจัดมาให้เหมาะกับตัวเราโดยแท้จริง
ยาปฏิชีวนะที่ ความหมายของมันเนี่ยไม่ใช่ยาลดการอักเสบ
ครับ
แต่เป็นยาที่ใช้ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
ครับ
ส่วนยาลดการอักเสบที่แพทย์เขาใช้เนี่ยมันหมายถึงตัวอื่นที่ภาษาแพทย์เขาเรียกว่า NSAID ซึ่งเราจะพูดในวันรุ่งขึ้นนะครับ
ครับ ใช่แล้วครับในวันนี้นะเวลาหมดแล้วล่ะครับเราไม่สามารถจะพูดเกี่ยวกับยาในกลุ่ม
ครับ
NSAID หรือยาลดอาการอักเสบได้เดี๋ยววันพรุ่งนี้ติดตามกันในอุ่นใจใกล้คุณหมอเราจะมาเจาะลึกกันต่อในยากลุ่มลดอาการอักเสบแต่ก่อนจะจากกันไปขออนุญาตทวนคำถามสุขภาพอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
คำถามสุขภาพวันนี้ถามว่า ถ้าเกิดว่าเรากินยาปฏิชีวนะเนี่ยนะครับหรือยาแอนติไบโอติกไม่ครบโดสจะมีโอกาสทำให้เชื้อที่เราเป็นอยู่เนี่ยดื้อยาได้ใช่หรือไม่ใช่ตอบกันเข้ามาเยอะนะครับตามที่อยู่ Facebook ด้านล่างนี้ครับ
ครับ
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับต้องจากลากันไปก่อนกับใจใกล้หมอนะครับติดตามในวันพรุ่งนี้เจาะลึกยาลดอาการอักเสบครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ่นใจใกล้คุณหมอ เมื่อคุณหมอคุยเรื่องสุขภาพกับลูกชาย